สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Samuel Gadget Channel นะครับ ความเดิมต่อจากที่ที่แล้ว ที่ผมได้มารีวิว เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ และผมได้มาใช้งานแล้วนะครับ ว่าโปรเน็ตได้ถึง สามสิบ เมกจริงๆ ตามรูปด้านบนนะครับ ส่วนความเร็วที่เกินไป อันนั้นเป็นความแรงที่ทางค่ายได้ปล่อยเผื่อไว้ให้สำหรับคนอื่น แต่เราก็ใช้ได้แค่ สามสิบ เมกนะครับผม โอเค จากทั้งสามรูปความเร็วเกิน สามสิบ ทั้งนั้นเลยครับ และที่ดีกว่านั้นคืออัปโหลดก็มากกว่า สามสิบ เหมือนกัน จุดที่สำคัญว่าเน็ตเวลาเล่นเกมนะครับ หรือเวลาค่าความนิ่งของสัญญาณนะครับ คือ latency ครับ สี่จี นะครับ ถ้า latency ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ก็ถือโอเค ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ นี่เป็นผลการใช้งานจริงนะครับ ในการกดทดสอบ สาม ครั้งผ่านแอป N F E R F นะครับ โทษทีครับ N P E R F นะครับ ผมจะแนบรายละเอียดของตัวแอปนี้นะครับ เป็นแอปใน Android แอปใน iPhone น่าจะมีนะครับ ลองเสิร์ชดูได้ครับ ตัวนี้เป็นผลการทดสอบว่าใช้งานได้ สามสิบ เมกจริงๆ นะครับ ผมจะแนบลิงก์ที่ผมได้สั่งซื้อตัวนี้ด้วย และทางร้านได้เขียนนะครับว่าสามารถสมัครโปรได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ซื้อเองลองเองครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadget ด้วยนะครับ เจอกันเสาร์หน้าครับ ขอบคุณครับ